erik ten hag ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดโอกาสนำทีมปีศาจแดงเก็บ 3 คะแนนในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 21 กันยายน หลังจากบุกไปเสมอคริสตัล พาเลซ 0-0 แม้จะมีโอกาสทำประตูหลายครั้ง โดยเฉพาะในครึ่งแรก แต่จบสกอร์ไม่คม ทำให้แมนยูเก็บได้เพียง 7 คะแนน จาก 5 นัดแรกของฤดูกาล และอยู่ในอันดับที่ 11 ของตาราง หนึ่งในผู้เล่นที่โดนวิจารณ์อย่างหนักจากแฟนบอล คือบรูโน่ แฟร์นันด์ กัปตันทีมชาวโปรตุเกส หลังจากทำเสียการครองบอลถึง 34 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในสนาม นอกจากนี้ บรูโน่ยังมีความแม่นยำในการผ่านบอลเพียง 72% ซึ่งต่ำที่สุดในบรรดาผู้เล่นตัวจริงของทีม และครอสบอลไป 6 ครั้ง แต่ไม่เข้าจุดหมายเลย น่าเป็นห่วงกว่านั้นคือ สถิติของบรูโน่ตลอด 5 นัดที่ผ่านมา ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยเขาได้โอกาสยิงมากที่สุดในทีมถึง 17 ครั้ง แต่ยังไม่สามารถทำประตูได้เลย